เอาละครับมาถึงรอบนี้แล้วนะครับสุดท้ายแล้วประกาศคะแนนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าวันนี้คนที่ได้เข้าไปชิงกับจังหวัดลพบุรีนะครับจะเป็นจังหวัดพิจิตรหรือปราจีนบุรีตื่นเต้นไหม
ครับ ปราจีน
ใช้ได้นะคุณเมธนะฮะกรรมการพร้อมนะครับคะแนนคุณเมธครับจากจังหวัดพิจิตรคือ คะแนนเต็มเรามีอยู่
คะแนนเต็ม 1,000 คะแนนครับ
1,000 นะฮะตอนนี้มีอยู่แค่20คะแนน เอาให้ได้เยอะไปก่อนครับ คะแนนที่คุณเมธได้นะครับ คือ930คะแนนครับ930คะแนน
อยู่ในข่ายที่สูสีมาก
อะไรก็เกิดขึ้นได้
สิ่งที่น้องปุ๊กกี้ต้องการนะครับก็คือ930บวกกับ10เข้าไปเป็น940คะแนนคำถามก็คือหนูคิดว่าสิ่งที่หนูร้องไปเมื่อสักครู่มีทั้งชมทั้งตินั้นถึง940ไหม
ถึงค่ะ
เสียงอ่อยมากถึงค่ะ
เสียงอ่อยมาก
ปุ๊กกี้ต้องการ940เพื่อพาปราจีนบุรีเข้าไปชิงชนะเลิศ
ครับ
ถ้าได้น้อยกว่านั้นพิจิตรเข้าไปชิง
เราเลย
และคะแนนของปุ๊กกี้คือ
ต้องการ940ครับ
ต้องการ
ต้องการ 940
940 คะแนนจะทำได้หรือไม่940ขึ้นไป ใช่หรือไม่969ครับ969คะแนนครับ เป็นนั้นว่าจังหวัดที่เข้าไปชิงชนะเลิศกับลพบุรีในสัปดาห์หน้าก็คือปราจีนบุรีครับ
ครับ ครับ โอ้โหอาจารย์ร้องไห้
อาจารย์ร้องไห้
อาจารย์จะเป็นลมแล้ว
อาจารย์ร้องไห้ อาจารย์จะเป็นลม
อาจารย์จะเป็นลมโอ้โห
โอ้ ย
และสำหรับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้รับไป
ครับ
30,000 บาทครับ
30,000
และสำหรับรองของเราในวันนี้นะครับจังหวัดพิจิตรนะครับรับไป
รองของเราครับ
10,000 บาทครับ เราแค่ถือว่าทำเต็มที่แล้วถือว่าทำเต็มที่แล้ว ผมบอกให้เลยว่าสัปดาห์หน้าตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง
ดูเดือด ดูเดือดแน่ๆ
เพราะว่าคนที่ร้องสุดท้ายน้องบุกกี้คุณพ่อนี่เป็นครูสอนร้องเพลง
ครับ
ส่วนลพบุรีของเรา
ครับ
น้องพึ่งนะฮะจากลพบุรีคุณพ่อเป็นนักร้องสอนลูกร้องมาตั้งแต่เด็กเช่นเดียวกัน
ศึกสายเลือดจะต้องมาเจอกันแล้ว
เอาละครับ
ช่วงนี้ขอขอบคุณนะครับทั้งจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดพิจิตรทั้งกองเชียร์และก็ผู้เข้าแข่งขันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
คณะกรรมการทั้ง5ท่านของเราวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
คณะกรรมการทั้ง 5ท่านครับ ท่านผู้ชมครับต้องใช้คำของพี่พิษณุนินกัดครับสัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
ฮะ
ศึกใหญ่ลพบุรีก็เก่งปราจีนบุรีท่านเห็นแล้วว่าเก่งอย่างไรท่านเองก็เป็นกรรมการด้วยนะครับเสียงจากประเทศไทยจะเป็นคนตอบว่าจังหวัดไหนจะเป็นแชมป์ของฤดูกาลนี้สัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศลพบุรี
ลมจูบลูบไหลข้าวรวง
ไม่มีอะไร ให้ตำหนิ
โอ้โห
วันนี้พี่ตั๊กฟังพึ่งร้องเพลงนะ พี่เนี่ยนะ อยากจะกลับไปฆ่าผัวที่บ้านแล้วเปลี่ยนมารักทอมเลย
นะครับพ่อพี่น้องนะครับทั่วประเทศเลยก็แล้วกันช่วยกันโหวตด้วยกันแล้วกันนะครับ
ปราจีนบุรี
ยืนอยู่หลังไม้แสงไฟส่องมา พระจันทร์
น้องพุกกี้เนี่ยเก่งเสียงดี เด่นเรื่องเสียงเสียงดีมาก เทคนิคดีมาก เหมือนที่บอกสูสีดูดีมีปัญหาแน่
ที่ดูแล้วนึกถึงนักร้องคนหนึ่งน้องตั๊กแตนเนี่ยเคยผ่านเวทีการประกวดที่ตัวเองเคยเป็นพิธีกร แล้วตอนที่เรานั่งดูเรานึกเลยว่าน้องคนเนี้ยอนาคตเนี่ยต้องเป็นนักร้องเก่ง ความรู้สึกนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่พี่ดูน้องปุ๊กกี้ในวันนี้
ช่วยโหวตให้พวกเราด้วยนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
โหวตกันแบบสดๆ เพราะเสียงของประเทศไทยเป็นผู้ตัดสิน
วันนี้พ่ายไปไม่เป็นไรนะครับ มาด้วยความตั้งใจแล้วก็มาด้วยความยินดี แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับทีมปราจีนบุรี ขอให้สมหวังกับสิ่งที่ต้องการไปพัฒนานะครับ ขอบคุณครับ
พวกเราก็ดีใจมากนะคะวันนี้ที่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะยังไงก็ช่วยโหวตให้พวกเราด้วยนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ